ขอบคุณค่ะ
อืม
กูก็แดกเหมือนเราดูนะกูจะไม่เดินเข้าไปในห้อง
อืม
ใส่พริกจนแบบอื้อหือแซ่บเลยอะ
อื้อหือสวัสดีค่ะ เมื่อคืน ไปเจอร้านอร่อยโดยบังเอิญค่ะทุกคน
อยากถามว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้
อย่าถามว่าอยู่ตรงไหนรู้แค่ว่า อยู่ย้อนขับมอไซค์ย้อนสอนออกจากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะ
แค่นั้นแหละ
นี่
หยุดกินเมื่อกี้เผ็ดปากเลยลุง
อือหือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เหรอ
ตุ๋น
อร่อยมาก
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยใส่พริก
อ่ะคุยไปเรื่อยๆจนกินถ้วยน้ำก็หมดหรอก
สะใจมาก กินนะ
อืมกูอืมกูใส่แต่พริกกับส้ม
เผ็ด เออแต่อร่อยจริง
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ไอ้น้ำตาลเลย
อืม นี่ แต่เราชอบอันนี้มากเลย ต้มแซบเอ็น
นี่ เขียนข้อความมาถามมันซิว่ามีอะไรบ้างที่มึงไม่ชอบ
มาแต่อันนี้อร่อย ชอบแล้วก็รสชาติอร่อยจริงอันเนี้ย
stream ดีกว่า stream TikTok ก่อนนะ
อืม อร่อยค่ะ อร่อย
เกาเหลา
เนี่ย เวลาเจอร้านอร่อยอ่ะ มันจะหาไม่เจออีก เพราะว่าจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน
อือหือ
อร่อยอืมนี่
อืม
แล้วก็อันนี้ น้ำตกโอ้แล้วดูสีนะ เนี่ย ดูสีก่อน สั่งพ่อค้าบอกว่า หนูขอแซ่บๆนะคะ แต่อันเนี้ย ซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็วางไว้ ลุงเพิ่งมาอุ่นให้เมื่อเช้า เมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้สิบโมงสี่สิบสาม
หืม
ไม่ได้แช่เย็น ไม่เสียไม่บูด
เออ วิ่งเข้างานกันเองคอยดู
รสชาติยัง แซ่บ <laughs> รสรสชาติยังแซ่บอุ้ยมาถึงก็จะตี
ตีห้าแล้ว
เออ มา
โอ้เด็กก่อนแกจะไปสิฉันลงมาข้างล่างอะที่ออกมาให้แกยิงแค่สองคนนั้นนะ
อืม
ก่อนไปนะ
ลุงลงมาแล้ว แล้วลุงก็ขึ้นไปข้างบนต่อ
อืมนั่น
นั่นแหละ แล้วก็กลับมาตอนประมาณตีสี่ตีห้า
อืมพอแกหลับสนิทอยู่เลย
มาจ้ะ
มาเรา co-host กัน แต่ปิดมึงปิดเสียงไว้ ปิดไมค์
อืม
รับมาแล้วก็ปิดไมค์แล้วเราคุยกันทาง
อือฮึ
รับยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ช้อนแบบนี้ถึงจะกินข้าวแซ่บ
โอ้โห
อ๋อ มึงไม่ on อ่ะ
อืม
มึงต้อง on
เจี๊ยบ อืม
เข้ามาในไลน์พี่นะ เอ้ย เข้าไปใน TikTok
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์ใน TikTok นะคะ บ๊ายบาย
ตอสตอไปเลย
ตาแหลมาก